สวัสดีค่ะทุกท่านที่ฟังรายการอยู่นะคะ วันนี้เจอกับพวกเราสองคน ดิฉันนางสาวโซเฟียสาแมมาจากสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวพิยดาสิงห์นันท์มาจากสาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสค่ะ ค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันคืออินเทอร์เน็ตในปัจจุบันนั้น มีความสำคัญในชีวิตประจำวันอย่างมากใช่ไหมคะ แล้วทุกคนรู้กฎระเบียบหรือที่เราเรียกกันว่าพรบคอมพิวเตอร์กันบ้างไหมคะ และวันนี้เรามีสาระดีๆในการใช้คอมพิวเตอร์ยังไงให้ถูกกฎหมายเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์มาฝากกันค่ะ
ข้อแรกนะคะ พรบคอมพิวเตอร์ไม่ได้กำหนดเรื่องซิงเกิลคือพรบฉบับนี้ไม่ได้กล่าวถึงหรือรองรับแนวคิด Single Gateway และประชาชนยังใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านผู้ให้บริการหลากหลายรายได้ตามปกติค่ะ สอง ไม่ได้ทำให้เน็ตช้า คือไม่ได้มีเนื้อหาหรือมาตรการที่ไปควบคุมหรือจำกัดแบนด์วิดท์ของผู้ใช้ การใช้อินเทอร์เน็ตจึงไม่มีผลกระทบต่อความเร็วเน็ตจากกฎหมายนี้โดยตรงค่ะ สาม พรบไม่มีการบล็อกหรือจำกัดการเข้าถึงเว็บไซต์ทั่วไป เว้นแต่เว็บไซต์นั้นจะละเมิดกฎหมายค่ะ และแม้จะต้องลบหรือปิดกั้นเว็บไซต์ใดๆ ต้องได้รับคำสั่งก่อนเสมอ เรายังท่องเว็บทั้งในและต่างประเทศได้ตามปกติค่ะ
ค่ะ ข้อสี่นะคะ ตัดเรื่องหมิ่นประมาทออกจากกฎหมายนี้ เพราะเดิมทีการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทเคยถูกตีความว่าเข้าข่ายพรบคอม แต่ฉบับแก้ไขได้ตัดเรื่องนี้ออกไป โดยระบุชัดว่าหมิ่นประมาทให้ใช้ประขออภัยค่ะ ให้ใช้กฎหมายอาญาตามปกติ ข้อห้านะคะ สร้างความสมดุลระหว่างสิทธิและการบังคับใช้กฎหมาย เลยมีการเพิ่มกลไกศาลเข้ามากลั่นกรองในหลายกรณี เช่น การขอปิดเว็บไซต์หรือยึดข้อมูล เพื่อเกิดความสมดุลระหว่างการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์กับสิทธิของประชาชนนั่นเองค่ะ ข้อหกนะคะ เจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวได้ตามใจชอบ กฎหมายระบุชัดว่าต้องขออนุญาตศาลก่อน หากเจ้าหน้าที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล และไม่สามารถใช้อำนาจตรวจค้น เข้าถึง หรือสั่งลบข้อมูลได้โดยพลการค่ะ
สุดท้ายหากใครกระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นี้ก็จะต้องได้รับการลงโทษตามที่ประกอบกำหนดไว้นั่นเองค่ะ และพวกเราต้องขอขอบคุณที่มาข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สพทอ ด้วยนะคะ
ค่ะ และหวังว่าข้อมูลที่พวกเราสองคนได้แชร์ไป จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนในวันนี้นะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ